สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่องพระ Channel วันนี้จะมารีวิวกล้องส่องพระนะครับ ยี่ห้อ Contax ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณร้าน Boss KSP นะครับ ที่ให้ยืมกล้องมารีวิวนะครับ ตัว Contax นี่นะครับ จากผู้แทนจำหน่ายนะครับ เขาให้ข้อมูลว่าเป็นของเยอรมันนะครับก็ว่าตอนนี้เลิกผลิตไปแล้วนะครับ เป็นแบรนด์จากเยอรมัน ราคาประหยัดมากเลยครับ ไม่ถึงพันนะครับ ประมาณ 900 กว่าบาท จากร้านบอสเขาจะมีแถมซองหนังด้วยนะ แต่ตอนเอามารีวิวนี่ไม่ได้ส่งมานะครับ เอามาดูตัว body ก่อนนะครับ body เนี่ยมันจะมีอยู่2สี นี่นะครับ เป็น สีเทา แล้วก็ตัวนี้ สีดำนะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ ความยาวนะครับ ความยาว จากตรงนี้นะครับ ถึงตรงนี้ ประมาณ 3.4 3.5 นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ กว้าง 2.5 เซน กลางสุดเนี่ยมันจะประมาณ 6.4 นะครับ ความหนาของก้าน 1 เซน ตรงนี้ก็ ความหนาของ body 1.4 เซนนะครับ มาที่โค้ดนะครับ จะออกเป็นสีแบบ ฟ้าๆหน่อยนะครับ ตัวนี้จะเคลือบหนากว่า D40 ของไซส์นะครับ จะออกสีฟ้าๆ ตัว body นะครับ ใกล้เคียงกับไซส์ D40 เลยนะครับ เดี๋ยวเอามาเทียบให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ แต่ของไซส์จะ เคลือบบางกว่า body ขนาดใกล้เคียงกันเลยครับ ทั้งความหนา ความกว้างของ body นะครับ มันจะมีจุด แตกต่างกัน หน่อยหนึ่งนะครับ ถ้ามองจากตรงนี้เหมือนกับว่าเลนส์ของไซส์ D40 มันจะใหญ่กว่านะครับ อันนี้ผมถามผู้แทนจำหน่ายแล้วนะครับเขาบอกว่า เป็นเพราะ ตรงเนี้ย ความหนาของก้านมันเนี่ยครับ มันกินลึก เข้าไปนะครับ ไม่รู้ว่า ออกแบบยังไงนะครับ เขาบอกว่าขนาดเลนส์เนี่ยเท่ากับ 13 มิลเหมือนกัน แต่ตัวเนี้ยมันหนาเนี่ยขอบมันหนาแล้วมันกินเข้าไปด้านในนะครับ เขาแจ้งมาอย่างนี้นะครับ แต่เป็น เลนส์ที่ค่อนข้างราคาประหยัดนะครับ ไม่ถึงพันแล้วก็ ค่อนข้างเจาะดีเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทดสอบพระแต่ละประเภทนะครับเช่นเคยนะครับเราต้องมาทดสอบ distortion ของมันก่อนนะครับว่าเลนส์มีความบิดเบี้ยวหรือไม่นะครับ เอามาดู distortion ของเลนส์นะครับดูที่เส้นตรงนะครับตรงกลางเส้นตรงกลางนะครับจะเห็นว่าค่อนข้างตรงเลยนะครับความบิดเบี้ยวแทบไม่มีเลยเส้นตรงแบบตรงมากอย่างเงี้ยโอเคมันเป็นกล้องที่คุณภาพดีนะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาลองส่องพระเครื่องประเภทต่างๆดูนะครับว่าจะคมชัดสว่างมากน้อยแค่ไหนนะครับ ทดสอบส่องเหรียญนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อโอภาสีนะครับ ก็เห็นรายละเอียดชัดเจนดีนะครับ ดูเห็นตาไหมครับเป็นเม็ดเลย มิติค่อนข้างดีนะครับในความ รู้สึกส่วนตัวของผมนะครับมันก็เป็นเลนส์ที่ ใสพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวดูขอบเหรียญนะครับ โฟกัสไวอยู่นะครับ ตรงปลายของ มือของ ครุฑนะครับก็มีเส้น เราก็ เห็นเส้นแตก นะครับให้รายละเอียดของ เส้นแตกมองเห็นชัดนะครับ เดี๋ยวดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นรมดำเหมือนกันนะครับแต่ว่า มันจะสีอ่อนกว่า จะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ ให้ดูที่ตามซอกเห็นไหมครับ เหรียญเนี่ยมันจะ มีฝุ่นเกาะนะครับ เนี่ยแล้วก็เห็น รายละเอียดของฝุ่นที่ ไปเกาะบนผิวเหรียญนะครับ รายละเอียดดีเห็นไหมครับ และมีความ คมใสนะครับ ตัวอย่างเดี๋ยวเรา ลองเป็น พระหล่อโบราณมั่งนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีคราบความเก่ามี คราบขี้เบ้านะครับก็ เห็นชัดดีนะครับ ใครสนใจกล้องตัวนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ร้านบอส KSP นะครับ เดี๋ยวผมจะทำลิงก์ไว้ให้นะครับ ใน รายละเอียดของคลิปแล้วก็ คอมเมนต์แรกนะครับ ดูตรงนี้นะครับ มันจะมี สนิมเขียวเห็นไหมครับ ภาพคมชัดดีนะครับ ลองเป็นพระชินตะกั่วบ้างนะครับ ก็เห็นไขเห็นอะไรนะครับ ให้รายละเอียดดีนะครับ เดี๋ยวพลิกดูด้านหลัง ตรงนี้เป็นสนิม ดูเป็นพระผงบ้างนะครับ องค์นี้นะครับ ตามซอกก็จะมี ฝุ่นมีอะไรไปเกาะนะครับ แล้วกล้องก็ให้ รายละเอียดชัดเจนนะครับ ว่ามีฝุ่นเกาะ เนี่ยเห็นชัดเลย นี่เห็นไหมครับ โอ้ ชัดดีจังเลยครับ ตัวนี้ ราคาไม่ถึงพันด้วย ลองเป็นประเภทผงน้ำมันบ้างนะครับ ตรงนี้ผมมาให้ดูเนี่ยคราบฝ้าเห็นไหมครับ เราก็เห็นรายละเอียดของฝ้า ที่ผุดขึ้นมาจากเนื้อผงน้ำมันนะครับ เห็นตัวนี้เจาะดีจังเลย เห็นฝ้าเก่านะครับ ให้ดู ผงว่านสบู่เลือด ตรงนี้จะมีพวก แร่ดำด้วยนะครับ ก็ กล้องก็ให้รายละเอียดดีนะครับ เห็นเป็นเม็ดๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูรูปถ่ายบ้าง ตอนนี้ผมมาให้ดูภาพถ่ายนะครับเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยปี 52 นะครับ ใบเนี่ยมันจะเกิด หมึกที่ภาพนะครับ เห็นรอยเหี่ยวย่นที่หน้าผากเลยนะครับ เป็น ภาพถ่ายอีกใบหนึ่งนะครับ จะเป็น ภาพพิมพ์ที่เป็นงาน ออฟเซ็ตนะครับ เห็น เม็ดสีนะครับ ค่อนข้างชัดนะครับลองตัดสินใจดูนะครับว่า ชอบไหมนะครับกับกล้องตัวนี้ ราคาไม่ถึงพันนะครับ คลิปนี้ต้องขอจบการรีวิวไว้เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม